Ep2 อยากได้วาร์ปจุงเบยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมชมก่อนนะครับวันนี้เรากลับมาทำคลิปแล้วนะครับวันนี้
Okay.
Ep2 อยากได้วาร์ปจุงเบยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาคนที่สวยแล้วเข้าไปแบบเข้าวาร์ปแล้วครับใครอยากได้วาร์ปคนที่สวยนี่ก็เข้ารอได้แล้วผมจะเข้าไปเลยไม่ได้เตรียมมานะครับเข้าไปจริงๆเลยก็กด subscribe แล้วเดี๋ยวเราไปดูเดินไปหาคนแล้วมาเดินตามมาเลยมา ต้องมาเจอแล้วขนาดนี้ พี่ทำยูทูบเบอร์ขอบแจกวาร์ปเดี๋ยวครับวาร์ปไอจีครับ ได้วาร์ปไอจีแล้วเดี๋ยวรอก่อนนะไอ
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร You baby เธอเขาร้องเธอนะช่วยไปน่ารักไกลๆก่อนที่ your smile จะทำให้ฉันละลายหายไปเธอชอบมาทำให้เขินนี่เธอน่ะคิดอะไรจะเกิดฉันรักขึ้นมาจริงๆจะอย่าเพิ่งทิ้งกันไป
ครับพี่แล้วพี่ลงยูทูบไหนลงเบียร์ เอาไปลง YouTube ไม่ไปแล้วพี่ นี่ครับไอจีครับก็ไปกด follow ได้นะครับติดตามได้แต่ไปต่ออะไรไป นี่เขาช่องสวัสดีครับนี่ครับ ถ่ายรายการครับ
ดีมากเยี่ยม วันนี้ได้มา on-site
ออนไซต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถือว่าลูกกระสูตรป้องกันและ
ปลอดภัย
ช่วยเหลือตัวเองได้ดีเยี่ยมในการยกการ์ดการเรียนเรา
ครับ ครับ
จะได้รู้เรื่องแล้วก็ดำเนินการต่อได้ดีเยี่ยมมากสุดยอด
ครับ เข้าไปเลย เข้าหอไปที่เดี๋ยวถ่ายรายการยูทูบเขาวับได้ป่ะ ใส่วับไอจีนะครับเดี๋ยวผมลง
โอเคค่ะ
ถามมีแฟนนะครับเนี่ย
ยังค่ะ
จีโสดนะครับเนี่ย แต่คนดูช่องผมมาเขาไปจะไปจีบคนนี้
อ๋อค่ะ
ได้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
แต่ก็จะก็ทักมาคุยดีๆนะครับ อยู่อยู่มออะไรครับเนี่ย
คือหมอค่ะ
มอเอาเข้าหรือเข้ากันเลยครับ เข้าทับแล้วเนี่ย
ทับสิบค่ะ
อ๋อผมปากก้าก็ใกล้ๆแหละเรียนเรียนเรียนอะไรครับ
เรียนสิบภาษา
จีนเรื่อยหรือเกาหลีเรื่อย
เรียนจีนค่ะ
เหมือนกันเลยครับ
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
นี่ห้าวครับนี่ห้าวแต่ตรงนี้ดูนะครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามได้เลยนะครับ ไปต่อ ครับครับขอมาจีครับ นี่ครับที่ทำรายการลงยูทูบ วาร์ปวาร์ปไอจีอะไรเงี้ยพี่จะให้กับผู้คนติดตามพี่ไปติดตามอะไรเงี้ยได้ป่ะ ใส่ที่ไหน
Okay.
น้ำเสียง อะเสียงปกติสิ
ใส่พี่ ใส่พี่ไม่ต้องเขิน เอาถามถามน้องมีแฟนนะครับ
ยังค่ะ
อยู่มออะไรครับเนี่ย
อยู่มสาม
มอสามครับครับอะไรครับ
สอง
คือไม่มีไม่มีใครคุยแล้วรู้ว่ายังไง ลองถ้ามีคนไปจีบจากรายการพี่เนี่ยน้องเอาปะ สมมติถ้ามีคนมามาจีบแบบอะไรเงี้ย เยอะเขิน นี่ครับไปติดตามได้นะครับ ไป
A few moments later.
เขามาจีบพี่ถ่ายรายการลงยูทูบครับ ได้ได้ป่ะครับเขาว่าไอจีเขาว่าไอจีได้ป่ะครับ มออะไรครับ พี่ถามครับมีแฟนนะครับเนี่ย ไม่มีไม่มีใช่ไหมครับ ได้แล้วครับไปพอแล้ว โอ้ ก็วันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องปกรณ์เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ Ep สองแล้ว มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าให้ผมแบบหาผู้ชายขอแจกผู้ชายไอ้ผู้ชายไงแต่ผมเป็นผู้ชายแล้วผมไม่ขอผู้ชายผมก็เลยเป็นตุ๊ดไงแต่ผมก็เลยแบบรอ อี พี หลังๆสามสี่ อี พี ต่อไปผมอาจจะหาพิธีกรผู้หญิงมาแบบ มาทำกันได้นะครับก็
ทำเพื่ออะไร
วันนี้ผมเหนื่อยมากเลยก็ติดตาม subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดทุกอย่างนะครับจริงจังกับช่องปกรณ์ แล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันวันนี้สวัสดีครับ
我爱你รักคุณนะ เป็นภาษาจีนเธอเองไม่กินของทอดเพราะว่าเธอชอบอาหารลีน แต่ฉันจะพาไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วต่อกันด้วยอาหารจีนเธออยากจะกินอะไรหากคนน่ารักฉันพร้อมจะ